คู่ไหนที่เป็นแฟนกันบ้างคะ
โอ้
พูด พูดหน่อยบอกความจริงมาเร็ว ถ้าเกิดทั้งสามเลยเหรอเป็นแฟนกัน
ทั้งสามเลย อ๋อ
บอกเลยว่ากระจอกมากค่ะ
โอ้ สามคนยังกระจอกเหรอ
กระจอกฉันเต็มที่ห้าบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เชื่อ ไม่เชื่อเต็มที่คนที่สี่
อ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูว่าห้าได้ยังไง
อ่ะ
อ่ะคนที่หนึ่ง
โอ้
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 โอ้คนที่หนึ่งอยู่ขวาคนที่สอง
โอ้
คน คนที่สามมือซ้ายคนที่สี่
พอแล้ว
เต็มที่ได้แค่นี้จริงๆไม่เชื่อ
พอพอ
เอาหลายๆคนงงคนที่ห้าอยู่ที่ไหนอย่าหาว่าหนูทะลึ่งนะคะ
อยู่ตรงไหนครับ
อย่าหาว่าทะลึ่งนะคะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ควยค่ะ
เฮ้ย โอ้โห นี่ผู้ชายข้างหน้าเขาเขาได้ยินแล้วเขาตกใจเลยเห็นไหม
โอ้ยอยู่ที่ใจไง
อ่า
พูดผิดตลอดเลยอ่ะ เอาละครับ เรามาฟังเพลงใหม่จากออฟบ้างดีกว่าเพลงนี้หลายๆคนที่อยู่